ถึงแล้วนะครับกาลาฟาเต้ ขั้วโลกใต้
Behind
ของประเทศอาร์เจนตินา
จะง่ายหน่อย
อันนี้คือขั้วโลกใต้นะ เรากำลังจะมาดูธารน้ำแข็งนะครับ หรือกราเซีย ก็มีคนมากันพอสมควร เนี่ยเห็นกราเซียข้างหน้าไหมฮะ เยอะแยะเลย นี่คณะของเรานะฮะ ยี่สิบคน
ถนน
รู้แล้ว
ไปนะ
รู้แล้ว
เอ้ยเขาเรียกแล้วเดี๋ยวฝ่าฝืน
อันนี้คือกราเซียนะท่านผู้ชม เนี่ยธารน้ำแข็งนะ ที่เป็นภูเขา คาลาฟาเต้ นี่เป็นธารน้ำแข็งล้วนๆเลยนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ฮะ เนี่ย วิวของธารน้ำแข็งนะฮะ สวยงามมากขั้วโลกใต้เลยนะครับท่านผู้ชม
รีบมาหามุมข้างบนเร็ว
เรื่องเยอะ
เดี๋ยวเวลาไม่พอถ่ายคน
เนี่ย อันนี้ก็เป็นน้ำทะเลสาบนะ เมื่อกี้เราเห็นน้ำแข็งลอยอยู่ เดี๋ยวท่านผู้ชมดูตรงนี้นะฮะ เนี่ยก้อนน้ำแข็งอยู่ตรงกลางเลย เห็นไหมฮะ เนี่ยเป็นก้อนน้ำแข็งเลยนะครับ นี่ฮะ ก้อนน้ำแข็งลอยอยู่กลางแม่น้ำ นะแล้วก็ค่อยๆไล่มา เนี่ย ในข้างหลังก็เป็นภูเขานะ